กินข้าวนำกันพี่น้อง ก้อยกุ้ง กุ้งเต้นกุ้งเต้นหนึ่งเขาเพี้ยได้พี่น้อง กินข้าวด้วยกันค่ะก้อยกุ้งก้อยกุ้งอือหือ เพิ่นภาษาปลาน้ำขอนพี่น้อง หน้าอยู่ข้างๆกันเลยเลยไปขอสื่อเพิ่นอืมลองดูอือหือ ก้อยกุ้ง สุดยอดพี่น้อง อือหือ สดๆพี่น้องกุ้งสดๆเลย กุ้งหน้าบ้านเฮาพี่น้อง เต้นดองๆอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเต้นดองๆเข้าปากพุ่นละ อือหือ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยโดนๆจนคำนึง อืม อืม สดสดพี่น้องอืมอืม โอ้โห ก้อยกุ้งก้อยกุ้งอือหือ อือหือ อืม สุดยอดพี่น้องสุดยอด แซ่บอีหลี อืม หอมหอมกุ้งหอมบักนาว วันนี้ไม่มีมะกอกใส่ใส่มะนาว หอมหอมบักนาว หัวบกบัวบักพริกผงพี่น้องเอ้ย อืม อืม ม่วงแก้ว ช่วงบ่ายๆสิตำพี่น้องตำกินกับข้าว พอดีตำเลย อือหือ อีกจะข้ามกันได้พี่น้องเด้อ แซ่บหลาย อือหือพี่น้องดู อือหือ อือหือ พี่น้องอยากกินข่อยบ่ เข้ามาเลยอยู่นา อยู่นาอยู่นา อืม เออพี่น้อง หอมบักนาว หอมมะนาวหอมมะนาว ลองดู อือหือ แซ่บพี่น้องกินข้าวแซ่บคักอีกแล้ว ไม่อยากจะพูด เนี่ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง